ด่วนพิเศษดีเซลรางที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางกรุงเทพนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Cummins นะครับ NTA แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า แบบอิสระนะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ วันนี้มีขบวน ดี ดี ห้าหนึ่ง นะครับ นัมเบอร์ หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด นะครับ จอดอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกด้วยนะครับ แล้วก็มีรถจักรบำรุงทางนะครับ จอดเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นวันหยุดนะครับ เราจะเห็นว่าเครื่องจักรจอดเรียงรายกันเต็มไปหมดนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มีหมอนคอนกรีตนะครับ กองใหญ่เท่าภูเขาเลยครับ นี่ก็เป็นรถบรรทุกหินนะครับ มีกองหินอยู่ด้านด้าน ทางด้านใต้ของสถานีด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ